เก็บซีฟู้ดเขามีซีฟู้ดด้วยเหรอ กุ้งไหมกินกุ้งไหม
ไป กิน
นี่ดูป้าย ให้เขาดูป้ายเอ้ยกล้องเบลอร์ปะ
เบอร์ไหมอ่ะ
รู้สึกมันมัวมัวปะ
อืม สภาพเหมือนคนเพิ่งตื่น
มัวไหมเช็ดกล้องหน่อยไหม
แต่เพิ่งตื่นจริง
เช็ดกล้องหน่อยโอ้
เช็ดยัง จีนแกงเนื้อแกงอร่อยไก่
อะอย่างละหนึ่งไหม
ฮะ
มันเยอะไปเหรอ
เยอะไปนะโหเขามี
ให้เขา
มี อืม
เป็นไง อร่อย
เล็ดผุดมาก
จริงเหรอ กินได้ไหมกินไม่ได้
แต่ว่าอร่อย
งั้นกินไม่ได้ก็กินอันที่ไม่เผ็ด เดี๋ยวพี่กินอันเผ็ดให้
มันมีด้วยเหรออันเนี้ยเผ็ดน้อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำยาเหรอ
อืม
นี่ของหวานไก่ไก่ทอด เดี๋ยวอันที่เหลือพี่กินเอง เอาดิเอาไป
ไม่เอา
เอาก็มันเผ็ดไม่ใช่เหรอ
จะกินก็มาอร่อยอ่ะ
อ่ะ
อยากกินป๊อปคอร์นอ่ะเฮ้ย มันมีรสช็อกโกแลตด้วย
เอาไหม ข้าวหมักเอาป๊อปคอร์น ช็อกโกแลตเหรอ
เอาเลยเหรอ
ก็
เอาเลยเหรอ
ก็ซื้อไว้ไง
ทุกคนครับพี่พี่เติ้ลนี่คือแบบสายเปย์สุดๆครับพี่เติ้ลเลี้ยงอีกแล้วไม่ยอมให้ผมจ่ายด้วย
เอารสช็อกโกแลตอันหนึ่งครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อย่างอ่ะแต่ว่า
เอาสิ
อยากกินบาร์บีคิวอ่ะ
เฮ้ย เอาบาร์บีคิวก่อนเลย บาร์บีบาร์บีคิวก่อนนะเอ้ยเอากิน
เอาไหมบาร์บีคิวไหม แต่ผมไม่กินผักนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่กินเอง
เดี๋ยวผมกินเนื้อพี่กินผัก
ได้
อันนี้
นี่สมใจแล้วสินะ ก็คือยังไม่ได้กินข้าวแต่ได้กินไอติมแล้วว่า เยี่ยมครับ
กินไหมอ่ะ
แมวกินเลย กินก่อนกินก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยกิน อร่อยไหม
เออพี่เข้าใจพอละ
แล้วทิ้งพี่ทำไม
ไป ไปนอนได้ยัง
นอนแล้วเหรอ ทุกคนอยากนอนหรือยัง จริงเหรอ เฮ้ย อย่าพึ่ง
อืม
เรียกพี่จริงเหรอ ขอโทษทีนะ
งั้นก็ไปนอน
<laughs> รอเล่นรอ
ไปนอนไกลๆ
รอเล่นรอเล่นแหมเมื่อคืนนอนด้วยกันวันนี้ไล่ไปนอนไกลๆนะ
<laughs>
โอ้ย เฮ้ยอย่า
ไปเอา ไม่ถั่วงอกอ่ะถั่วงอกเต็มเลยอ่ะ
ไปไหม
ลงไป พี่เติ้ลดูซุปเปอร์ซุปเปอร์คาราเกะ
หืม ทุกคน เขาผัดผัดดูแบบน่ากินมากควันเต็มร้านเลยทุกคน
จริง ขอลองชิมก่อน
อืม
ร้อนไหม
ร้อนแต่ว่าฉ่ำมาก คือญี่ปุ่นเขาทอดไก่ยังไงให้มัน ให้มันฉ่ำขนาดนี้ทุกคน